สวัสดีครับพี่น้องห้วย เริ่มตัวอะไร <laughs> โอ้ยรอไปรอมาได้แผลอีหลีพี่น้องว่ามันแผลอยู่หนาเด้ครับนี่อยู่หนารถพี่น้องมึงดู หินตกลงจาก รถ10 ล้อนะครับผมหินโม เลยซวยเลยพี่น้องเอ้ยติดโควิดบ่มีเงินสิไปใส่กระจกแล้วบ่แล้วบ้านี้ ก็เป็นบ่ประกันสั้นหนึ่งเนี่ยโอ้ยเต็มที่เลยพี่น้อง ญาติประกันเบิดก่อนนะครับต้องเขาแจ้งศูนย์แล้วครับตอนนี้ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อครับโควิดจะได้กระสูน้ำกันนะครับอย่าท้อพี่น้องคนเกิดมาเอาหยังไปน้ำบ่ได้จักแนวดอกครับไปคิดสว่าหมองหันละเกิดมามีแต่โตโคโล บ่ต้องไปคิดอหย่างหลายครับ คนที่ท้ออยู่ในนี้ก็สู้ครับสู้ ตั้งแต่บ่ลำบ่ได้ลำก็ยังสู้เนาะ สิมาตายหยังซ้ำนี่เนาะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันจะได้ก็อดทนสู้ครับ ว่าแต่มีเขาอยู่เรา อย่าไปตกใจ
แต่ว่ามีข่าวดีมาแล้วครับ ตอนนี้ ทางรัฐ สีนา
ข่าวดี
ข่าวดีทางภาครัฐเขาเจ้าสิเปิดให้ผับหรือว่าการแสดงเริ่ม
โอ้การแสดงเริ่มได้แล้ว
ครับ อีกจักหน้อยครับ
แม่นบ่ครับ
ปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกช่วงนี้ปลดล็อกครับ
โอ้เขาสิปลดล็อกแล้ว
ครับ
อดใจไว้จักหน้อยนะครับผมเดี๋ยวปลดล็อกแล้วก็สบายนะครับ ช่วงนี้ก็หนักสุคนแล้วครับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะรากหญ้าบ่มีพวกที่บ่มีเงินเดือนกินนี่แหละครับคือราชการเพิ่นนะครับ ก็ต้องพยายามอดทนสู้เนาะครับผมคิดถือว่า บ่แม่นเป็นแต่เฮาผู้เดียวนะครับเป็น เบิดทั่วโลกนะครับมองที่เดือดร้อนคักก็ยังมีอีกนะครับผมจังประเทศนอกเสียจังอินเดีย ที่เบิ่งในข่าว แล้วก็หลายๆประเทศนะครับผมที่เกิดสงครามอยู่ในตอนนี้ แห่งหนักกว่าเฮาอีกนะครับผมอันนี้เฮาอยู่เมืองไทยก็ถือว่าเป็น แดนพุทธภูมิ ที่สงบสุขแล้วก็ ให้อดทนสู้น้ำกันเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางไป พูดละครับ ศูนย์เคลมรถนะครับผม ประกันรถพูดละประกันภัยรถ เพื่อจะไปแจ้งศูนย์เนาะครับผม อาจจะได้กติดตามเป็นกำลังใจ หนึ่งสุรชาติเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกันเด้อครับผม
มีเพจแล้วครับ ตอนนี้มีเพจ
ฝากเพจ
เพจ
หนึ่งสุรชาติด้วยนะครับผมพร้อมทั้ง
ครับ
YouTube เนาะครับผมช่อง
YouTube
YouTube
ก็สิได้หากินทางนี้แหละพี่น้อง
ก็สิมีเนื้อหาสาระหลายๆแนวเกี่ยวกับความเป็นอยู่ ของหมอลองหมอลำหรือว่าความเป็นอยู่ของตัวของกับผมเองนี่แหละครับผม
เป็นหยังคือจังได้เฮ็ดช่อง YouTube กับเพจขึ้นมา บางคนก็สงสัยดิ
ช่อง YouTube ก็เพจ
บ่ต้องสงสัยครับ
ขึ้นมาก็บ่ต้องสงสัยครับเพราะว่า
เพราะว่าหัวหน้าคิดไว้หามีโควิดรอบ4รอบ5ก็สิได้หากินทาง YouTube
หาจะมันติดโควิดนะครับผม
<laughs>
เห็นพี่น้องเพิ่นเฮ็ดโลกโซเชียลแบบนี้ ก็เลยสนใจทั้งนี้นำสินะครับผมเพราะว่าหมอลำบ่มีแนวเฮ็ดได้ครับนอกจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ต้องเฮ็ด
ครับ
ธุรกิจอิหยังก็บ่มีแม่ครับ
YouTube
สิไปขายแนวใดก็ขายบ่เป็นแล้วเนาะเกิดมาร่ำรวยแม่สวัสดีพี่น้องนี่แหล้ว <laughs>
เนาะนี่แหละครับชีวิตเอาล่ำให้พี่น้องฟังในเรื่องล่ำไปพร้อมนี่
บ่โอ้ล่ำไปพร้อม
ล่ำไปพร้อมตัว
ขอกราบเรียนพี่น้อง พ่อแม่ศรัทธาผู้ที่มาทำบุญร่วมงานในวันนี้ ผมดีใจที่ได้มาเห็นหน้าลุงอาป้าแม่ทั้งเฒ่าแก่พี่น้องหน้าแน่นดอกอ่างวง มานั่งเรียบลงโคงคอยฟังเรื่องโพธิสัตว์บางที่ขาดของทำเถื่อบ่ถงมีตามเรื่อง ผีสิเมืองหรือเท้า โอ้ยผีสิเมืองหรือบ้านของโบราณบ่นำมีดผิดกระโตกแต่งเพิ่มเติมไตตื้มตะเกียง ลำว่าบ่เกียงเสียงบ่มวนนวลหนู โอสะดูโอสาฟังแน่เด้อลุงป้า การทำนามันเข้าปีละ2-3 พันคือเจ้าคู่สุทงแน่เด้อ สมประสงค์ทุกด้านการค้ายุ่งเฮือง <coughs> เศรษฐกิจยากแค้นนะครับผม
จบแล้วติ
ว่าท่านโจกครับแต่ว่ามันลืมก่อน
ก่อนเก่าหรือก่อนไหม
ก่อนไม่ก่อนเก้าผสมผสานกันไปแล้วครับ
<laughs> จับจูด
หมอลำจับจูดพี่น้อง
หมอลำจับจูดนี่แหละครับชีวิตวิถีหัวหน้า
อาหังอันว่าข้ารัตนศินินตา ไทยราชขอกราบเท้า ขอนมัสการท่านมหานักปราชญ์เจ้ายาคู่เฒ่าเจ้าหนุ่มเน้น เคยได้เห็นได้พอตั้งแต่พ่ออินตาสอนทั้งบทก่อนและจังหวะวาดอีสานลำพื้น อันนี้ก็คือลำพื้นๆนะครับผมวาดอินตาพี่น้อง
ลำพื้น
<coughs> แง่ลำ
ลำพื้นแล้วหมอลำขึ้นไปลำทั้งเวทีคณะรัตนศิลป์
ลำพื้นขอนแก่น
บ่ได้ลำอยู่พื้นติ
ทั้งเวที
โอ้ติ บ่แม่นพื้นอยู่พื้นนี่แม่นบ่
บ่ครับ
โอ้บางคนก็สิว่าเอ้าก็คนว่าคือว่าลำพื้นคือไปยืนทั้งเวทีน่ะเนี่ย มันบ่แม่นนะครับลำพื้นก็คือสังวาสเก่าๆสมัยโบราณ ตั้งแต่เข้า พ่ออินตาเพิ่นเฮ็ดไว้
อินตาเพิ่นเคยสอนมานะครับผม พ่อบุญถือ แม่ผู้ชวราประพันธ์ก่อน พ่อสมาน ปูค่ำนะครับผม พ่อทวิน โอ้หลายคนนะครับ ที่สืบสานศิลปะแขนงนี้มาตั้งแต่ปู่แต่ปู่แต่บรรพบุรุษ นะครับผม